ก็มา เปิดร้านปกตินะครับร้านซ่อมคอมนะครับมินบุรีนะครับตลาดนัดจตุจักรสองมินบุรีนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมินบุรีอยู่ชั้นสองนะครับ อ่าท่านเห็นรถไฟฟ้าไอสถานีรถไฟฟ้ามินบุรีนะครับท่าน ถ้ามาจากโซนบางกะปินะครับถ้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับมีที่จอดรถนะครับสำหรับตัวอ่าสำหรับสถานที่อ่า จอดรถนะครับอยู่ นะครับเข้ามาปุ๊บจะเจอเลยนะครับอาจจะเข้ามาปุ๊บอ่าสิบเมตรก็จะมี แลกบัตรนะครับแล้วก็หาที่จอดได้เลยนะครับ อ่า มีเสียค่าบริการนะครับวันธรรมดามอเตอร์ไซค์สิบบาท ถ้ารถใหญ่นี้จอดทั้งวันนะครับทั้งวันนี้สี่สิบบาทนะทั้งวันนะถ้า ถ้าไม่ถึงนะครับ ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสียนะครับอ่าอะไรแบบนี้นะสอบถามก็ได้เลยนะ ท่านไหนจะมานะครับเข้ามาก็มีที่จอดรถเลยแล้วก็นะครับซ่อมประกอบคอมนะครับ test ลงระบบปฏิบัติการ test เกมนะครับ อะไรที่ ท่านว่าเล่นได้เล่นไม่ได้นะครับก็มานะครับ ว่าเครื่องท่าน แรงไม่แรงอะไรยังไงนะ อ่า อยู่ที่สเปคนะครับอยู่ที่สเปคเครื่องด้วยนะครับอยู่ที่การประกอบนะครับการลงโปรแกรมนะครับความเสถียรนะครับ อ่าไม่มีปัญหานะครับอะไรประมาณนั้นนะสำหรับการ
Hey, Mom. You don't you wanna come through? You gotta get to the roof,
นี้ต้องบอกว่าภาพค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ โทษทีนะ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ ภาพสวยเลยตัวนี้ driver ใหม่ล่าสุดนะครับของ เอ เอ็ม ดี นะครับต้องบอกว่า ลื่นไหลภาพสวยฮะ
If we don't get her to a hospital, she's going to die.
There are no more hospitals.
Hospitals, you got
ผมลงออฟไลน์นะครับอันนี้เล่นออฟไลน์ test เครื่องเต็มๆเลยประสิทธิภาพเครื่อง
Just a grad student, okay? I, I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here. Okay. Uh, I've only got room for two of you, okay? Two.
For two.
We're overweight, okay? I can only take two of you, two.
ตัวนี้ประกอบขายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น ไอ ห้า นะครับ สเปคตามนี้เลยนะครับ นะครับ อ่า M NVMe Samsung ครับตัวนี้หนึ่งเทราไบต์นะครับ เอ็ม ทู นะครับแล้วก็บวกฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทราไบต์นะ อ่ โอเคเคสก็เป็นนะครับ
Okay, Boozer, let's go. We gotta get
กิกะไบต์นะครับเคส
We gotta get on that I heard what he said. There's only room for two in that chopper.
พอร์ตต่างๆนะครับตะแกรงนะครับมีนะครับอันนี้ผมติดตัวนี้มันก็อาจจะดึงตะแกรงมานะ นะครับวางนะครับ พัดลมสี่ตัวนะครับโอเคเลยนะครับสำหรับการระบายความร้อนของตัวเคสนะ
Where are you going?
What?
Where? Where?
Refugee camp west of Three Finger Jack.
Boozer is never gonna make it without me.
ตัวนี้ใส่แรมได้สี่ช่องนะครับ อ่า เอ็ม ทู ได้สองช่องนะครับ อ่า power supply ตัวนี้เป็น Corsair ในเจ็ดร้อยห้าสิบแปดสิบวัตต์
Coming?
ราคานี้นะครับมีหนึ่งตัวนะท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามได้นะครับ เคสที่เป็นของใหม่นะครับผม เขาเอ่อตัว ซี พี ยู กับเมมบอร์ดนี่ประกันสองปีกว่าๆนะครับเหลือสองปีบวกนะครับอ่า แรม lifetime อยู่แล้วนะครับเอ่อ เอ่ออุปกรณ์เนี่ยที่มันมีประกันนะครับคือ เวลาเราจะเคลมนะครับคือต้องอยู่ในสภาพปกตินะต้องบอกไว้ก่อนนะครับโดยปกติส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจ คืออย่างการ์ดจอถ้าเป็นสนิมหรือว่าไหม้นะครับมีรอยไหม้หรือว่ารอยหักนะครับแตกหักอะไรเงี้ยเขาจะไม่เคลมนะฮะอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับของใหม่ก็ตามนะครับของใหม่ซื้อมานี้ ถ้าทำตกไม่เคลมไม่ได้นะฮะ เขาถือว่าใช้งานผิดประเภทอะไรประมาณนั้นเลย ความร้อนการ์ดจออันนี้ผมไม่ได้ปรับอ่าตัวนี้นะ ปรับรอบพัดลมนะครับปรับรอบนี้ก็ เดี๋ยว ปกติจะปรับรอบได้ มันจะโอเคนะครับสำหรับตัวเล็บปรับรอบได้สบายเลยนะอ่าอันนี้ปรับนิดหนึ่งแล้วกัน อุณหภูมิแปดสิบเอ็ดนะฮะเดี๋ยวจะปรับรอบนิดหนึ่ง สเก็ต สี่นะครับ อุณหภูมินะ อุณหภูมิจากแปดสิบเอ็ดก็จะ ลดลงมานะครับ มันมันจะค่อยๆลดนะ สำหรับอุณหภูมินะครับ ค่อยๆลดลง อ่า มอไซค์วิบากสวยเลย
We lost him. Can't be far. Wait, hold on. Cut your engine.
บอกว่าภาพนี่ งามมาก สมจริงนะครับ สำหรับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ อ่ะโทษที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ คือผมเอามาเล่นหลายตัวแล้วตัวการ์ดจอนะครับของตัวนี้นะครับของ เอ บี ตัวนี้นะ รู้สึกว่าประทับใจใน ความลื่นไหลนะครับนะครับ ความลื่นไหลเสร็จภาพสดสดมากนะครับสดมากเลยแล้วก็ราคา ถูกลงมาเยอะเลยนะครับน่าเล่นที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วแต่นะครับความชอบของแต่ละท่านนะสำหรับผม คุ้มค่านะครับแล้วก็ สภาพนะครับสวยนะครับการ์ดจอที่เป็นถ้าถ้าจะไปซื้อมือสองอย่าไปซื้อ อ่าโอ้โห โอ้ยเข้าป่าโอเคโทษทีโทษทีพอดีถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยโอ้โห ขออภัยขออภัย
ค่ะที่นี่เสียงทางสายภายในตลาดนัดมีนบุรีนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แป๊บเดียวเกือบกลางเดือนตุลาแล้วนะคะอีกสองเดือนก็
โอ้โห นะครับขออภัยเล่นมือเดียว
เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะวันเวลา
อ่า ทำไม หยุดไว้ก่อนนะครับ
ผ่านไปไวเหลือเกินนะคะ ค่ะ สวัสดีผู้ค้าประชาชนที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดนัดทุกท่านค่ะ ในส่วนเช้านะคะจะมีประกาศนะคะ ประกาศของสำนักงานตลาดนะคะ ในส่วนของผู้ค้าก่อนนะคะ ผู้ค้าภายในตลาดนัดมีนบุรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเก่า และโครงการขยายนะคะ
ตัวนี้ลงไปหลายเกมแล้วนะครับ
ที่อยู่ในแผงค้ากึ่งถาวรทุกแผงค้านะคะ
นะครับอันนี้ลงไป
เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง
สิบกว่าเกมแล้วฮะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปเป็นต้นมานะคะ
อ่าฮาร์ดดิสก์ หนึ่งเทราไบต์ก็เหลือ
ซึ่งสำนักงานตลาดเราปิดรับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ให้ทุกท่าน
ใกล้จะเต็มแล้วนะครับลงไปหลายตัวเล่นแต่ตัวหนักๆไปหน่อย
ชำระค่าธรรมเนียมการใช้แผงค้ารายเดือน
อ่าอันนี้ออกไปก่อน โอเค
ให้แผงค้า ให้ทุกท่านนะคะที่เป็นเจ้าของแผงค้าผู้ประกอบการค้าชำระค่าเช่าแผงค้ารายเดือนประจำเดือนนะคะ โดยผ่านแอปพลิเคชัน นะคะ ทุกธนาคารผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือท่านใดนะคะ มีความประสงค์ไปรับใบชำระหนี้ใบแจ้งหนี้ที่งานการคลัง เพื่อไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นท่านค่อยมารับใบเสร็จ ที่งานการคลังนะคะ โดยงานการคลังจะออกใบเสร็จให้ตามมานะคะ
นี่นะครับโปรแกรมที่มีนะครับอ่า
หากท่านใดที่ไม่สามารถสแกน หรือทำธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ
โทษที
หรือไม่มีสมาร์ทโฟน ท่านสามารถให้ญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ หรือร้านค้าใกล้เคียงที่เราไว้ใจได้ทำแทนกันได้ค่ะนะคะ
ครับ
ในส่วนอีกหนึ่งเรื่องของสำนักงานตลาดจัดเก็บค่าประกันภัยแผงค้านะคะ ซึ่งสำนักงานตลาดเราได้จัดเก็บค่าประกันภัยแผงค้า
นี่นะครับ พันกิกนะครับพันกิกตัวนี้พันกิกนะ ตัวนี้เอ็มทูนะครับแบ่งนะครับแบ่งเป็นไดซีสองร้อยห้าสิบกิกนะครับแล้วก็ไดดีเจ็ดร้อยสิบเอ็ดกิกนะครับ
ทุกแผงค้านะคะภายในตลาดนัดมีนบุรีโดยเริ่มจัดเก็บตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนนี้จนถึงวันที่
ตามนี้อ่ะ
สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดูเกมซะหน่อยครับ
นะคะ และคุ้มครองแผงค้านะคะ คุ้มครองแผงค้าจนถึง ปีหน้านะคะ วันที่ สามสิบ กันยา หกเจ็ด นะคะ คุ้มครองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยา หกเจ็ด นะคะ คุ้มครองเป็นเวลาหนึ่ง
เล่นได้เลยนะครับ
ปีนะคะสำหรับประกันภัยแผงค้า
อันนี้ผมลงมาผมยังไม่ได้เทสเลย
ซึ่งแต่ละประเภทแผงค้าจะไม่เท่ากันนะคะ แผงค้าโครงการ
นะเพิ่งเอามาลงนะ
หนึ่งถึงแปด แผงค้าลานเร่กอลานเลลานเร่ขอนะคะ
ปรับภาพ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อแผงค้า แผงค้าอาหารอาคารถาวร สี่ร้อยห้าสิบหก บาทต่อแผงค้าค่ะ แผงค้าลานเร่เสริม หกร้อยแปดสิบบาทต่อแผงค้า
อันนี้นะครับลงให้นะครับ ลงไปในเครื่องเลยนะครับก็คือจะเล่นได้นะครับเล่นได้เลยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับเกมพวกนี้นะครับ
แผงค้าประเภทเบ็ดเตล็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทต่อแผงค้า แผงค้าประเภทตลาดสดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทต่อแผงค้า
หรือบางตัวมันสามารถที่จะเล่นต่อกับอินเทอร์เน็ตออฟไลน์ได้เลยนะครับ
ประเภทต้นไม้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทต่อแผงค้าและสุดท้ายแผงค้าประเภทศูนย์อาหารอยู่ที่
เอ่อออนไลน์ได้นะครับ อันนี้เป็นออฟไลน์หมดเลยที่ผมลงนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อแผงค้าค่ะนะคะ หากท่านใดที่ไม่ได้รับทราบไม่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เสียงทางสายนะคะ ให้ท่านติดต่อเจ้าหน้าที่งานการคลังนะคะ ในวันเวลาทำการนะคะ เพื่อจะขอทราบในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยแผงค้านะคะ หรือในส่วนของการชำระเงินค่าเช่าแผงค้ารายเดือนนะคะนะคะ ติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่งานการคลังในวันเวลาทำการค่ะ ค่ะและเช้าๆนะคะ ในส่วนของผู้ค้าประชาชนที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดนัดของเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันหยุด สามวันนะคะ เนื่องจากวัน สิบสาม สี่สิบห้า ทำให้มีประชาชนเข้ามาใช้ยังไม่ถึงฝาคั่งนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะช่วงเช้าอยู่นะคะสำหรับประชาชนที่เข้ามาเดินภายในตลาดนัดของเราก็ยังมีพื้นที่บริเวณชั้นสอง ศูนย์อาหารชั้นสองโครงการขยายนะคะ จะเป็นจำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ตมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ เป็นห้องแอร์จำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ตเปิดทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ และถัดมาจาก ดี ไอ วาย จะเป็นจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาหารปรุงสุก เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ครัวคุณเข็ม เครื่องดื่มป้าแจ๋วนะคะ ในส่วนของศูนย์อาหารชั้นสองโครงการขยายนะคะ หลังจากที่ท่านเหนื่อยจากการช้อปปิ้งเลือกซื้อเลือกหาสินค้าข้าวของพะรุงพะรังขึ้นไป
สำหรับเกมนี้ก็
พักแข้งพักขากันได้นะคะที่ชั้นสองโครงการขยายนะคะเราจัดโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการให้แก่ผู้ค้าประชาชนสะอาดสะอ้านด้วย
นะครับ ผู้ที่ชื่นชอบ อนิเมะ
แล้วก็
นะครับตำนาน
เว้นระยะห่างทางสังคมไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคือสะอาดห้องน้ำสะอาดด้วยนะคะ
ดู ตอนไหนก็ไม่
ชั้นสองขึ้นไปใช้บริการได้มีห้องน้ำชายหญิง
เบื่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาเป็น มาทำเป็นเกมนะครับ
สะอาดสะอ้านนะคะ ที่ชั้นสองโครงการขยายค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นโรงเรียนสอนวาดภาพติวเตอร์กวดวิชาภาษาไทยภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะ มีนะคะชั้นสองโครงการขยายค่ะ และก็ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ นะคะเปิดทุกวันนะคะมีร้านเดียวภายในตลาดนัดมีนบุรีด้วยนะคะ
ร้านคอมพิวเตอร์นะครับร้านเดียว
นะคะเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องปรินเตอร์มีปัญหานะคะติดต่อได้นะคะที่โครงการขยายชั้นสองหรือว่าประชาชนทุกท่านขึ้นไปดูได้เลยนะคะที่ชั้นสองโครงการขยายค่ะค่ะในส่วนของทางเดินกลางนะคะทางเดินกลางจะเป็นสินค้าจำหน่ายเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะที่มาจำหน่ายบริเวณทางเดินกลางจะเป็นสินค้าโอท็อปเกษตรนะคะของดีของ เอ็ม ไอ ดี ของกรุงเทพมหานครแถบฝั่งกรุงเทพตะวันออกนะคะจะมาจำหน่ายบริเวณทางเดินกลางค่ะและด้านหน้าห้องประชาสัมพันธ์จะเป็นผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรจากจังหวัดชุมชชุมพรนะคะภาคใต้ของประเทศไทยนะคะถึงมือผู้บริโภคโดยตรงค่ะ
ไหนสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ
มี ข้าวสารเกษตรอินทรีย์นะคะ
นี่เลยนะครับหน้าร้านเลย
มีฝรั่งกิมจูต่างๆนะคะบริเวณหน้าห้องประชาสัมพันธ์ส่วนด้านข้างตึกศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครด้านหน้าตึกศูนย์ฝึกอาชีพก็มาแต่ละจังหวัดเช่นกันส่วนหน้าตึกจะเป็นจากบุรีรัมย์นะคะ
นะครับ อันนี้นะครับมาดูตัวนี้นะครับทำความสะอาด
นะคะสินค้าเราในวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรแต่ละภูมิภาคของประเทศได้มาจำหน่ายสินค้าของตนเองนะคะซึ่ง
นะครับเรียบร้อยนะครับ ปกติมองไปจะไม่ทะลุนะฮะมองไม่เห็นนะอันนี้เลี่ยมแล้วนะฮะ ใส่สเปรย์กันสนิมให้ด้วยนะครับ
จะเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะปลอดสารพิษเพื่อที่ผู้บริโภคภายในตลาดนัดมีนบุรีจะได้อุ่นใจสบายใจในส่วนของ
ก็ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับฝุ่นละอองก็ น่าจะ
สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ซื้อไปนะคะ
หมดไป นะครับกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
และที่สำคัญคือสำนักงานตลาดเราได้ประสานสำนักงานเขตมีนบุรีมาออกตรวจนะคะโดยฝ่าย อนามัยและสิ่งแวดล้อมมาออกตรวจไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ
นี่เดี๋ยว test ตัวนี้ test แล้วนะครับอ่าเดี๋ยว test ให้ดูอีกที
ในส่วนของอาหารสดอาหารปรุงสุกอาหารทะเลนะคะมาตรวจเป็นประจำทุกเดือนนะคะซึ่ง
อ่าโอเคเนาะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ อ่าสอบถามมาได้เลยนะครับ
ได้มาตรฐานปลอดภัยในการบริโภคท่าน
ทำระบบน้ำเปิดได้นะครับระบบน้ำเปิดนี่ติดตั้งไปหลายตัวแล้วนะ
ผู้มาใช้บริการประชาชนไว้ใจได้นะคะว่าสินค้าภายในตลาดนัดมีนบุรีเราได้ผ่านการตรวจสอบจาก
ช่วงนี้มัน ไม่ได้ทำไว้นะครับปกติจะทำไว้เครื่องหนึ่งให้ลูกค้าดูนะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็ลูกค้าสนใจก็ซื้อได้เลย
สำนักงานเขตมีนบุรีทุกเดือนนะคะการันตีได้ในด้าน คุณภาพค่ะ
อะไรอย่างนี้
นะคะในส่วนของเทศกาลกินเจ นะคะ
นี่เนาะ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงยี่สิบสาม
เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับมาได้เลยนะครับทำได้ทั้งระบบน้ำเปิดนะครับน้ำปิดนะครับได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย
นะคะท่านใดนะคะประชาชนพุทธศาสนิกชนที่
นะครับสำหรับการประกอบคอมนะครับมาได้เลยนะครับ
รับประทานอาหารเจนะคะในส่วนของตลาดนัดมีนบุรีเราก็มีจำหน่ายซึ่งบางร้าน
ท่านต้องการของ
ติดธงเหลืองนะคะว่าเจ
รุ่นไหนตัวไหนนะครับสอบถามกันมานะครับมือหนึ่งนะครับหรือมือสองตัวไหนมันจำเป็นไหมนะครับ
ท่านสามารถ ซื้ออาหารนะคะ นำกลับไปรับประทานที่บ้านหรือรับประทานที่นี่ได้นะคะในส่วนของอาหารเจค่ะมีจำหน่าย
ไม่จำเป็นก็ใช้สินค้ามือสองได้นะครับพวก ซี พี ยูราคาจะถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม
บางร้านจะติดธงเจไว้นะคะ
เออ นะครับแล้วก็
เทศกาลกินเจก็เริ่มสิบห้าโดยในวันพรุ่งนี้
บางอย่างเราก็ต้องการมือหนึ่งนะครับอ่าบางอย่างก็ไม่ต้องการไม่จำเป็นนะครับผม
บางท่านอาจจะร้านค้าตนเองนะคะ
ขอให้สภาพสินค้าสวยนะครับ
ค่ะที่จำหน่ายค่ะนะคะภายในตลาดนัดมีนบุรีค่ะ
อ่า มือสองนี่ก็คือออกมาวันเดียวก็เป็นมือสองแล้วนะครับ
ในส่วนของโครงการตลาดโครงการเก่านะคะเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เช่นกันนะคะเดินยาวๆไปนะคะถึงโครุงการเก่า
อ่ามันมีหลายสภาพนะครับมือสองเนาะเป็นคำว่ามือสองก็คือค ณซื้อมาแค่
ประตูสี่มี
test แค่สิบชั่วโมงนะครับ
สินค้าจำหน่ายนะคะเฉพาะวันเสาร์
หรือว่า test แค่หนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ
เพราะฉะนั้นตลาดนัด
แต่ถ้าคุณขายมันก็คือมือสองแล้วนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะ
มีนบุรีของเราตลาดนัดมีนบุรีนะคะจะจำหน่ายสินค้าเน้นหนักไปทางเสาร์อาทิตย์นะคะในส่วนวันธรรมดาก็จะเป็นโครงการขยายที่เปิดให้บริการตามปกติค่ะประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั่วกันขอบคุณค่ะ
ส่วนตรงนี้นะครับก็ดูที่ประกันด้วยของประกันศูนย์นะ
なんだこりゃ。変な小鳥だ。中でなんか光ってるみたいだぞ。
信じがたい。雷を凍結させたもののよう。この処理は一体。
เกมนี้ก็สบายๆนะครับผม ความร้อนแทบไม่มี ธรรมดา เนาะ เพื่อนท่านไหนสนใจอยากดูมุมนั้นมุมนี้นะครับอยากดูข้างในอะไรยังไงก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ การออกการประกอบจะเน้นคุณภาพของตัว สินค้านะครับ เกรดคุณภาพนะครับผม
フランキーはサニー号の修理を頼む。
เหมาะสมกับราคานะครับแล้วก็
その間に他のみんなでナミたちを探しに行こう。
สินค้าราคาไม่แพงครับผม ตัวนี้มันเป็นพลาสติกยังไม่แกะนะครับมันเป็นกระจกด้านข้าง
ナミ、ゾロ、ブルック。
เริ่มแล้วครับ
おい、ブルック。ゾロ、ナミ、ブルック。ナミさん。
เริ่มแล้วนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับพวกนี้ก็คือลงไปให้เลยนะครับสามารถที่จะเล่นได้เลยหลายตัวนะครับสอบถามมานะครับ ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเล่นได้สบาย คลายเครียด หรือท่านไหนต้องการสเปคอื่นนะครับก็มีราคาไม่แพงเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ประกอบไปน่าจะเจ็ดปีแล้วมั้งเจ็ดแปดปี มาทำความสะอาดแล้วครับเปิดไม่ติดนะฮะอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ อ่าทำความสะอาดให้นะครับล้างบอร์ดล้างแรมล้างทุกอย่างให้เพราะว่าตัวนี้มันทิ้งไว้นานแล้วนะครับคุณลูกค้า ก็เรียบร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เคลียร์ซ่อมต่างๆนะให้มันเปิดติดนะครับใช้งานได้แล้วก็ ล้างพวกช่องพัดลมอะไรต่างๆนะครับตัวระบายความร้อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องความร้อนแล้วฝุ่นนะครับออกไซด์นะครับไม่ให้เกิดความเสียหายนะฮะไม่เกิดสนิมนะครับถ้าเป็นสนิมแล้วปัญหาเยอะเลยนะครับเสียเสียเลยนะฮะบางทีพวกขาของ ไอ ซี นะมันขาดนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น power นะครับ power supply นะครับ ต้องเป่าฝุ่นต้องฉีดน้ำมันนะครับฉีดน้ำมันนะมีน้ำมันฉีด นะครับน้ำมันต้องเป็นชนิดพิเศษนะครับไม่เป็นสื่อไฟฟ้านะ นะครับผม ที่ฉีดนะครับไม่ใช่เอาอะไรฉีดก็ได้นะฮะ อย่านะ อ้าวนะครับท่านไหนสนใจก็ถามมาได้เลยนะครับ นะครับทักถามกันมาได้นะครับ บางท่านดูตรงนี้นะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยมันคืออะไรรู้แต่ว่ามันอ่าโทษทีมันคืออะไรแต่ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนั้นแหละ เกรดของคุณภาพมันจะไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้เมมบอร์ดขนาดเล็กนะครับออปชั่นก็จะ น้อยนะครับ เห็นไหม ตามราคาตามงบ ท่านมาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับท่านจะเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไป นะครับยกตัวอย่างราคานะครับ ก็เหมือนเราซื้อรถนะครับมันก็มีหลายราคานะครับ รถรุ่นเดียวกันแต่มีหลาย ราคานะครับหลายรุ่นนะครับอย่างรุ่น J รุ่น Z นะครับรุ่น B รุ่น M รุ่น H นะครับ อะไรประมาณโอเคเนาะเดี๋ยว ยังไงทักทายกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบก่อน ก็ชอบทดสอบเกมเล่นๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับมันก็จะทดสอบเหมือนกับทดสอบคุณภาพของตัวเครื่องด้วยอย่างเล่นเกมมันก็จะทดสอบว่าเฮ้ยเครื่องเรา มันทำงานร่วมกันได้ไหมของอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นมันพอเล่นๆไปเฮ้ยสิบนาทียี่สิบนาที ขึ้นจอฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่แหละครับก็คือการ test เกมมันมันก็จะเป็นการ test คุณภาพของตัวอุปกรณ์นะ test ความเข้ากันได้นะครับ test เอ่อทุกอย่างเลยการทำงาน ไม่ใช่เล่นๆไปอ่าชั่วโมงหนึ่งดับวูบนะครับวูบไปเลยนะครับคือดับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแล้วเล่นไปปุ๊บเฮ้ยขึ้นจอฟ้าขึ้นบ่อยๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคือเราต้อง test ตรงนี้โอเคเนาะ สวัสดีครับ